per beats, beats, beat. ในวันที่8กุมภามีพวงประชาล้มตายทำไมผู้ก่อการร้ายถึงกลายเป็นพลทหารไทยมันไร้สิ้นผิดเมตตาลงมือฆ่าคนอย่างสาใจใช้ปืนกราดยิงทั้งยิงชายจิตดับสลายไว้ชีไปหัวใจอำมหิตไม่คิดว่าถูกผิดพระคูบริสุทธิ์ชีวิตต้องถูกปลิดจิตใจมันต้องตมเว้นกรรมอยู่ตามติดเพราะที่ตัวมันทำล้วนแล้ไม่มีสิธิ์ชีวิตคนเราเขาก็รักตัวกลัวตาย ขอไว้อะไรแด่ผู้ที่จากไปมันเริ่มผิดเพี้ยนเพราะไม่เปลี่ยนแปลงแหล่งปัญหาและที่บ้านเมืองมันเป็นแบบนี้คนที่ต้องแก้คือใครนะลองนำไปคิดดูสักนิดก่อนที่มันจะเกิดอีกไม่ช้าเห็นบอกเลาจะทำตามสัญญาให้มาฮาปียังไม่พัฒนาปาก็บอกขึ้นก็ปลุกให้คนไทยแต่บัญหันมาเกินจะบานไลขนาดคุณทำผิดแต่ก็เป็นงูดหงิดใส่แล้วนี่เข้ามาอยู่ประคุไว้อะไรแจกเงินทำไมใช้หน่อยก็ดีนะสมอง หรือเพียงซื้อใจด้วยการแจกเงินทองเคยหันไปมองท้องฟ้าที่ดูสว่างกระจ่างใสแต่แล้ววันนี้ทำไมไกลทำให้เราวุ่นวายประโยชน์คือโกองกินประเทศสิทธิพิเศษคือทำลายหอหูจนเริ่มท้อใจต่อไปใจอยู่อย่างไรเราไม่ใช่เศรษฐีกินดีอยู่ดีมีความสุขทำได้แค่ลุกขึ้นยืนฝืนยิ้มทั้งที่ยังมีทุกมีเพลงเยอะว่าผลงานชำนาญแค่แต่งทอนหูทุกทีที่ไม่มีใคร คังกณจะสั่งใครก็ได้ให้ไปติดคุกถึงยุคที่คุกต้องเลือกคนขังใครมีสตังก็ลอดไปส่วนใครที่ลุกมาสร้างผมหวังก็ควรระวังตัวเอาไว้นี่เราที่เขาเรียกกันประเทศไทยในบอกเป็นเมืองประชาธิป ทำไมไทยแลมด์มันจะก้าวไม่สุดหยุดเดินกันเมินเฉยเงมันจะกลัวสะดุดแต่งตั้งตัวเองเข้าเป็นวลรบุรุษสุดท้ายกลายเป็นโจรที่ออมหน้ามาชุดรู้สึกจะหน้าด้านจนคนเกลียดคนชังเหลือให้ประชาชนเพียงเกษตรสตังภาษีก็ขี่คอคนลำบากทุกวันปัญหาก็มีมากจนมันแก้ไม่ทันในหลักคำสัญญาที่เคยได้กล่าวไว้แค่พูดออกมาจากปากใครๆก็ทำได้หน้าไหว้หลังหลอกและมังส่วนใหญ่ประชาชนจะอดตายก็ไม่สนใจและปัญหาโควิดที่ยังคงระบาดทำไมหน่ากาก,ากถึงได้ขาดตลาดสงสารบางคนที่ไม่มีโอกาสคุณหมอ